I got a bottle of Patron and some Lysol. Two red devil
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Manchester United Story สวัสดีครับ พบกับสรุปข่าว Manchester United เราเริ่มต้นกันที่เผยเอริกเทนฮากพร้อมลาแมนยูหากเซอร์จิมแรดคลิฟไม่หนุนหลัง มีรายงานล่าสุดนะครับจากเดอะมิลเลอร์สื่อชื่อดังของประเทศอังกฤษได้ออกมารายงานว่าเอริกเทนฮากจะลาออกจากตำแหน่งผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงซัมเมอร์นี้ทันที หากว่าตัวเขาไม่ได้รับการหนุนหลังจากเซอร์จิมแรดคลิฟและกลุ่มอินีออสในการให้อำนาจการทำทีมเหมือนที่เคยเป็นมา โดยเอริกเทนฮากเทรนเนอร์วัย 54 ปีในเวลานี้ต้องบอกว่าตกอยู่ภายใต้แรงกดดันที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จากผลงานอันน่าผิดหวังนะครับ โดยในเวลานี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซอแววพลาดไปเล่นในฟุตบอลแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าเกือบจะ 100% เต็มแล้วทำให้ในตอนนี้เขาเหลือเพียงถ้วย FA ครับเป็นความสำเร็จเดียวที่ยังพอมีลุ้นได้เท่านั้น และจะต้องผ่านด่านโคเวนทรีซิตี้ในคืนนี้ให้ได้ เพื่อเข้าไปชิงดำกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่เอาชนะเชลซีเข้าไปรอแล้วทำให้ถือว่าเป็นงานยากพอสมควรนะครับ แต่บอลนัดเดียวอะไรก็เกิดขึ้นได้ แต่ที่สำคัญคืนนี้ทีมปีศาจแดงต้องชนะช้างกระทืบลงโคเวนทรีให้ได้เสียก่อน โดยในเวลานี้เซอร์จิมแรดคลิฟและอีนีออสกำลังวางแผนการยกเครื่องครั้งใหญ่ในช่วงซัมเมอร์นี้ และอาจจะขยายไปถึงตำแหน่งกุนซือของเอริกเทนฮากด้วย แม้ว่าจะยังไม่มีการตัดสินใจก็ตาม ซึ่งในเวลานี้มีชื่อของซินดีนซีดาน แกมพอตเตอร์ และแกเรตเซาเกตต่างตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับบทบาทผู้จัดการทีมคนใหม่ของปีศาจแดงในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมา ซึ่งปัจจุบันนะครับเอริกเทนฮากยังเหลือสัญญาในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดเพียงแค่ปีกว่าๆเท่านั้น และการเจรจาเรื่องการต่อสัญญาฉบับใหม่ก็ยังไม่เกิดขึ้น แม้สโมสรจะมีออปชั่นขยายสัญญาเพิ่มได้อีก1ปีก็ตาม แต่คาดว่ากุนซือชาวดัตช์รายนี้จะอยู่ไม่ครบสัญญามากกว่านะครับ ซึ่งทางด้านเอริกเทนฮากยังมีข่าวพัวพันอาจจะกลับไปคุมอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมที่กำลังมองหากุนซือคนใหม่มาแทนที่ยอนฟานชิปหลังจากจบฤดูกาลนี้อีกด้วย ก็ต้องดูกันที่เกมคืนนี้นะครับ ถ้าหากแพ้โคเวนทรีส่วนตัวแอดมินมองว่าเอริกเทนฮากจะกระเด็นทันทีไม่ต้องรอจบฤดูกาลนะครับ แล้วเพื่อนๆพี่ๆแฟนปีศาจแดงล่ะครับคิดว่าอย่างไรเอริกเทนฮากจะลาออกเองหรือไม่ หรือว่าจะต้องรอให้เซอร์จิมแรดคลิฟปลดออกจากตำแหน่ง ลองแสดงความคิดเห็นโดยคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันดูนะครับไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับแมนยูวุ่นอีก 3 แข้งเดี้ยงเพิ่มอดบูตัดเชือก FA ครับทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งมีผลที่น่าผิดหวังในซีซั่นนี้ตั้งเป้าเข้าไปชิงชนะเลิศถ้วย FA ครับเป็นปีที่ 2 ติดต่อกัน เพื่อฟาดเกือกกับแมนเชสเตอร์ซิตี้คู่ปรับเก่าซีซั่นก่อนหลังทีมร่วมเมืองเอาชนะเชลซีได้1-0 ได้ผ่านเข้าไปป้องกันแชมป์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ในเวลานี้ก็ต้องเห็นใจเอริกเทนฮากจริงๆนะครับเมื่อล่าสุดมีรายงานว่า สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีนักเตะบาดเจ็บเพิ่มอีก 3 คน ก่อนเกม FA คัพรอบรองชนะเลิศที่จะพบกับโคเวนทรีซิตี้ในวันอาทิตย์นี้ โดยล่าสุดนะครับฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวชื่อดังได้รายงานว่าเมสันเมาส์วิลลี่กัมบาร่าและโซฟิยานอัมราบัตคือ 3 แข้งล่าสุดนะครับที่มีปัญหาอาการบาดเจ็บและจะพลาดการลงสนามเกมนี้อย่างแน่นอนแล้ว ซึ่งมีรายงานว่าเอริกเทนฮากดันหลุยแจ็คสันกองหลังดาวรุ่งเป็นตัวเลือกเพิ่มเติมด้วย โดยแข้งวัย 18 ปีรายนี้เป็นกำลังหลักของทีมชุด U18 ในซีซั่นนี้ ซึ่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีผู้เล่นที่เจ็บอยู่ก่อนหน้านั้นแล้วถึง 10 คน และโรมาโนเผยว่าการขาดคัมบาร่าในเกมนี้ทำให้เอริกเทนฮากอาจจะต้องใช้คาเซมิโร่จับคู่กับแฮร์รี่แม็กไกวร์ในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กซึ่งทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจอเคสบาดเจ็บมากกว่า 60 ครั้งในฤดูกาลนี้ จึงมีคำถามมากมายเกิดขึ้นกับทีมแพทย์ของสโมสร ในการดูแลนักเตะยังไงให้บาดเจ็บมากมายถึงขนาดนี้ และนั่นก็ส่งผลต่อการทำผลงานของพวกเขาในฤดูกาลนี้ด้วยเช่นกัน โดยปัจจุบันนะครับทีมปีศาจแดงหล่นไปอยู่อันดับที่ 7 ของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกโอกาสลุ้นคว้าตั๋วไปแชมเปี้ยนลีกน้อยเต็มทีสำหรับรายชื่อนักเตะที่เดินทางไปเวมบลีย์ประกอบไปด้วย อังเดโอนาน่า ทอมฮีตัน อันไตบายินเดีย ดิอีโกดาโล อารอนวาบิซากา แฮร์รี่แม็กควาย หลุยแจ็คสัน โอกุนเนยา แฮร์รี่อามาส คาเซมิโร่ คอบบี้ไมนู คริสเตียน อิริกเซน สกอตแม็กโทมิเน บูโน่ เฟอร์นันเดส อาเลฮันโด กานาโช แอนโทนี มาคันแรชฟอร์ด รัสมุสฮอยลุน อีธานวิสลี โอมารีฟอร์สัน อามัดดิยัลโล ถือว่างานเข้าแบบเต็มๆแล้วนะครับสำหรับทีมปีศาจแดงของเราในคืนนี้ ต้องลุ้นหนักหน่อยแล้วนะครับเพราะนักเตะบาดเจ็บเกินครึ่งทีมแบบนี้ อาจจะพลาดท่าเสียทีให้กับโคเวนทรีก็เป็นได้ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับ เข้าทางผี แมนยูอาจได้แข้งจอมลุยด้วยค่าตัวสุดถูก หลังสอแยกทางกับต้นสังกัดซัมเมอร์นี้ วันที่ 20 เมษายน ดานิเล่ ลองโก้นักข่าวชื่อดังจากกัชโชเมคาโตสื่อสายตลาดนักเตะชื่อดังของอิตาลีได้เปิดเผยว่า สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมชั้นนำของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ในเวลานี้มีลุ้นคว้าตัวเวสตันแม็กแคนนี่มิดฟิลด์ขาลุยของม้าลายจูเวนตุสในช่วงตลาดนักเตะซัมเมอร์นี้โดยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตกเป็นข่าวว่าสนใจเวสตันแม็กแคนนี่มาตั้งแต่เดือนที่แล้ว ซึ่งมิดฟิลด์คือหนึ่งตำแหน่งที่เซอร์จิมแรดคลิฟเจ้าของสโมสรร่วมรายใหม่หวังที่จะยกระดับทีม เพื่อกลับมาไล่ล่าความสำเร็จอีกครั้งในฤดูกาลหน้า ล่าสุดนะครับมีรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีโอกาสคว้าตัวมากขึ้น โดยสื่อเจ้าดังกล่าวได้ระบุว่าม้าลายจูเวนตุสยังตกลงกับเวสตันแม็กแคนนี่เรื่องต่อสัญญาที่เหลืออีก1ปีไม่ได้ โดยม้าลายจูเวนตุสเสนอสัญญาจนถึงช่วงซัมเมอร์ปี 2027 แต่มอบค่าเหนื่อยให้เท่าเดิมที่ปีละ 2.5 ล้านยูโร นอกจากนี้ยังมีรายงานอีกว่าม้าลายจูเวนตุสพร้อมตอบตกลงหากได้ข้อเสนอแค่ประมาณ 17 ล้านปอนด์เท่านั้น ซึ่งหากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการเวสตันแมคเคนนี่จริงๆ ก็จะสามารถคว้าตัวได้ไม่ยากนักในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ แม้ดาวเตะวัย 25 ปีจะแจ้งเกิดไม่ได้ในการย้ายมาเล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษกับสโมสรยุงทองลีดยูไนเต็ดด้วยสัญญายืมตัวเมื่อฤดูกาลที่แล้ว โดยลงสนามไปแค่ 19 นัดนะครับทำได้ 1 แอสซิสต์ก่อนที่ยุงทองจะตกชั้น แต่เจ้าตัวกลับมาคืนฟอร์มเก่งกับจูเวนตุสในซีซั่นนี้ทำไปแล้ว 10 แอสซิสต์จากการลงสนาม 32 เกมรวมทุกรายการ อย่างไรก็ตามเอเจนต์ของแมคเคนนี่ต้องการค่าเหนื่อยเพิ่มขึ้นนะครับและอยากได้สัญญาจนถึงปี 2028 ซึ่งหากยังตกลงกันไม่ได้ม้าลายจูเวนตุสอาจจะต้องตัดสินใจขายนักเตะออกจากทีมในช่วงตลาดนักเตะซัมเมอร์นี้ เพื่อหลีกเลี่ยงการเสียไปแบบฟรีๆนะครับหากปล่อยให้หมดสัญญาในช่วงซัมเมอร์หน้า ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับ เส้นทางก่อนมาแมนยู เจสันวิลค็อกสุดโดดเด่นกับอะคาเดมี่แมนเชสเตอร์ซิตี้ เจสันวิลค็อกผู้บริหารป้ายแดงของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเคยมีผลงานที่น่าทึ่งนะครับสมัยที่ทำงานกับระบบเยาวชนของแมนซิตี้แถมยังเคยร่วมงานกับแข้งฝีเท้าดีหลายรายด้วย เจสันวิลค็อกผู้อำนวยการฝ่ายเทคนิคคนใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเคยทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมสมัยทำงานกับระดับเยาวชนของแมนเชสเตอร์ซิตี้มาก่อนวิลค็อกเคยใช้ชีวิตในฐานะนักฟุตบอลอยู่หลายปี รวมถึงเคยได้แชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษร่วมกับแบล็กเบิร์นโลเวอร์เมื่อฤดูกาล 1994 ถึง 1995 ก่อนที่เจ้าตัวจะตัดสินใจแขวนสตั๊ดไปในปี 2006 พอถึงปี 2012 วิลค็อกก็เริ่มรับงานสตาฟโค้ชในอะคาเดมี่ให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ก่อนที่เจ้าตัวจะขยับไปเป็นกุนซือให้กับทีมอายุไม่เกิน 18 ปีของที่นั่น ซึ่งในตำแหน่งนี้เองนะครับที่เขาทำผลงานได้อย่างโดดเด่นจนได้รับคำชมอย่างมากมายจนถึงขนาดพาทีมได้แชมป์ระดับประเทศหนึ่งครั้ง และนำทีมเข้าไปถึงรอบชิงชนะเลิศของศึก FA ยุทธคัพ 2 สมัยแต่ไปแพ้ให้กับเชลซีทั้ง2หน ซึ่งผลงานระดับนั้นทำให้ในช่วงเวลาดังกล่าวนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในทีมที่ระบบเยาวชนดีที่สุดในเกาะอังกฤษและในช่วงเดือนมิถุนายนปี 2017 วิลค็อกก็ได้รับแต่งตั้งให้เป็นผู้อำนวยการด้านอะคาเดมี่ของแมนเชสเตอร์ซิตี้แบบชั่วคราวก่อนที่เขาจะได้รับตำแหน่งนั้นแบบถาวรในเดือนตุลาคมปีเดียวกัน หลังจากนั้นนะครับทีมเยาวชนของแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ยังมีผลงานที่น่าทึ่งอย่างการได้แชมป์พรีเมียร์ลีก 2 หรือลีกระดับเยาวชนแชมป์รุ่นอายุไม่เกิน 18 ปีในระดับประเทศ รวมถึงแชมป์ FA ยูธคัพในฤดูกาล 2019 ถึง 2020 ซึ่งในช่วงที่วิลค็อกทำงานให้กับอะคาเดมี่ของแมนเชสเตอร์ซิตี้ตัวเขาเคยได้ร่วมงานกับเจดอนซานโช ฟิลโฟเดน และโคพาเมอร์ด้วย ส่วนคนอื่นๆที่เคยร่วมงานกับเขาในสมัยที่ยังเป็นเยาวชนมีอย่างเช่นโรเมโอลาเวีย และลิโก้ลูอิสเป็นต้น ทั้งนี้นะครับวิลค็อกตัดสินใจลาแมนซิตี้แล้วไปรับผู้อำนวยการด้านฟุตบอลของเซาท์แฮมป์ตันในปี 2023 และตอนนี้นักบุญเซาท์แฮมป์ตันก็กำลังครองอันดับ 4 ของเดอะแชมเปี้ยนชิพโดยการมารับงานกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทำให้วิลค็อกจะได้กลับมาร่วมงานกับโอมานเบราดาประธานบริหารคนใหม่ของปีศาจแดงเช่นกัน จากการที่ทั้งคู่เคยอยู่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้มาก่อน และนี่ก็คือสรุปข่าวปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำช่วงบ่ายนะครับของวันที่ 21 เมษายน ขอบคุณทุกท่านมากเลยนะครับที่รับชมรับฟังกันจนจบ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้แอดมินขอกราบสวัสดีครับ
I got a bottle of Patron and some Lysol. Two red devil looking eyeballs, and I finna turn up when the night falls. If you hear a siren, then it's my fault.